สวัสดีค่ะ เรามาทำใบเสนอราคาเองง่ายๆนะคะ ภายในหนึ่งนาที เริ่มกันเลย ลำดับแรกนะคะ ให้เราเข้ามาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ศรีกรุงโบรกเกอร์ ดอท ซีโอ ดอท ที เอช เว็บนี้เว็บเดียวเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นให้เรามาเข้าระบบสมาชิกเนาะ ใส่ username เอ เอ็ม ศูนย์ศูนย์ ของคุณนะคะ password ครั้งแรกคือเลขบัตรประชาชน ล็อกอินเลยค่ะ เวลาเข้าไปแล้วทำตามเงื่อนไขนะคะ เมื่อเราได้ข้อมูลเห็นหน้าจอแบบนี้แล้วให้เราเลือกคลิกเช็คเบี้ยทำใบเสนอราคานะคะ ระบบจะนำเรามาสู่หน้านี้ให้เราคลิกที่เช็คเบี้ยทำใบเสนอราคาจากรุ่นรถนะคะ จะง่าย ใส่ยี่ห้อรถเลยค่ะ โตโยต้ายอดฮิตนะคะ หรือสำหรับใครหลายคนที่กำลังอยากทำใบเสนอราคาส่งให้ลูกค้าเองนะคะ คุณก็สามารถทำได้ ภายในหนึ่งนาทีนี้เลยนะคะ คุณต้องมีหน้าตารางกรมธรรม์เดิม หรือสำเนาทะเบียนเล่มรถเดิมของลูกค้านะคะ เลือกยี่ห้อ เลือกรุ่นค่ะ อันนี้ยกตัวอย่างเนาะ อ่า ยาริสนะคะ ยาริส รุ่นย่อย โอ้ ยาริสก็มีเครื่องยนต์สองขนาด ดังนั้นเราต้องรู้นะคะ หรือไม่ก็ดูที่สำเนาทะเบียนเล่มรถ มียกตัวอย่าง พันห้าร้อย นะคะ เอ่อ ถ้าเป็น โตโยต้าโคโรล่านี่ยิ่งเพียบเลยนะคะ เราก็ต้องรู้ปีไหนนะคะ สมมุติ สองพันสิบสาม ขึ้นทุนกลางมาให้นะคะ ถ้ามีหน้าตารางกรมธรรม์เดิมก็คูณ เอ่อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ ชั้นหนึ่งมีแปดหน้าให้เราเลือก คุณติ๊กเลยค่ะ อ่านเงื่อนไขก่อนนะคะ อันนี้รับเฉพาะรถส่วนบุคคล ไม่มีรับจ้างนะคะ ไม่ดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นเนาะ แล้วก็มีกล้องหน้ารถด้วยนะคะ ดูให้ดีๆนะคะ ทุนเนี่ย หนึ่งแสนนะคะ แล้วก็มีดีดักด้วย สามพัน แต่เบี้ยเนี่ย เจ็ดพันห้าร้อย นึกออกไหมคะ ถ้าลูกค้าโอเคก็ติ๊กถูกตรงนี้ แล้วระบบจะขึ้นช่องสีส้มนี่ว่าหนึ่งแพ็กเกจ อ่า อีกที่หนึ่งนะคะ เอาเป็นนี่กรุงเทพยังซ่อมอู่อยู่นะคะ อยากได้ซ่อมห้างเลื่อนไปด้านหลังๆค่ะ แต่ปี สองพันสิบสาม หาซ่อมห้างไม่มีแล้วเนาะ อ่า ถ้าเป็นตุ๊กตานะคะ จะเลือกอีกที่หนึ่งให้ลูกค้าก็น่าจะเป็น หมื่นสี่ห้าร้อย หมื่นห้า อ่า คิดว่าน่าจะของกรุงเทพนะคะ ที่จริงไทยสีก็ดีนะ อาคเนย์ แต่ส่วนตัวเอากรุงเทพค่ะ หมื่นสี่สองร้อย ได้แล้วสองแพ็กเกจ คลิกเปรียบเทียบช่องสีส้มนี้เลยค่ะ คลิกออกใบเสนอราคาค่ะ ทะเบียนรถยนต์ของลูกค้านะคะ ใส่ไปเลยนะ นี่ยกตัวอย่างนะคะ หมายเหตุนะคะ ส่วนใหญ่จะใส่ชื่อตัวเองแบบนี้พร้อมเบอร์โทรค่ะ อ่า ออกใบเสนอราคา ได้แล้วค่ะ ใบเสนอราคา เราสามารถแคปหน้านี้ค่ะ ส่งให้ลูกค้าได้เลยในทันที ง่ายใช่ไหมล่ะ ขอให้ได้ลูกค้าทุกเคสนะคะ พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ